อยากให้เพื่อนๆรู้เรื่องนี้มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ เบียดเบียนตัวเอง Apple ขอใช้คำว่าเบียดเบียนตัวเองเนาะ เงินไม่พอใช้จมอยู่กับความทุกข์ไม่รู้จะหาทางออกยังไง วันนี้ Apple มาช่วยให้คุณปลดล็อกนะคะ นั่นหมายถึงเรากำลังเบียดเบียนตัวเองอยู่ เพราะอะไรถึงว่าเช่นนั้นถึงพูดว่าเบียดเบียนตัวเองใช่ไหม คือ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องมีความเมตตาตัวเองก่อน เมตตาตัวเองยังไง ถ้า เรา ใช้ชีวิตในแต่ละวันแบบไม่ต้องใช้เงิน เงินจำเป็นไหม เงินไม่ได้จำเป็น แค่เราหายใจสะดวก สุขภาพแข็งแรง กินอิ่มนอนหลับ อันนี้ก็คือสุดยอดแล้ว มีความสุขได้แล้วใช่ไหมคะทุกคน แต่ที่เราเบียดเบียนตัวเองเพราะอะไร ถ้าเรารู้ว่าเรายังต้องใช้เงิน เราลอง คิด ทบทวนว่าเงินนั้นจำเป็นไหม จำเป็นยังไง ในการซื้ออาหารกินนะคะ ในการทำให้เรานอนหลับหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ย ถ้าเราหาเงินมาเพื่อใช้จ่ายกับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ แล้วก็หมดไป แล้วก็เป็นทุกข์ นั่นคือเรากำลังเบียดเบียนตัวเองอยู่ค่ะทุกคน ทีนี้เราจะไม่เบียดเบียนตัวเองได้อย่างไร ถ้าเรารู้ว่าเราจำเป็นต้องใช้เงิน เราก็ต้องหาวิธี ทำยังไงเราถึงจะสร้างรายได้ได้ เพียงพอในการใช้จ่ายของเราแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี อันนี้คือหลัก การคิดในการเมตตาตัวเองเบื้องเบื้องต้น เพื่อให้ตัวเราเองไม่เบียดเบียนตัวเราเองนะคะ เริ่มจากหาทางออกให้กับตัวเอง ทำให้กายและใจเรามีความสุขก่อนอันดับแรกเลยนะคะ แล้วมันจะมีสเต็ปต่อไปค่ะทุกคนว่าพอเราทำตัวเราให้ดีขึ้นดีขึ้นมีความ เบากายเบาใจเนี่ย เราสามารถที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ เมตตาคนอื่นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างคือความเข้าใจค่ะ ถ้าเราเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างก็ง่ายเลยทีนี้